คนไทยสุดปั่นค่ะ มัดรวมต้อนรับแบบโฟโต้บอม ไทยแลนด์แดนตัวจี๊ด เยือนปราสาทตาเมือนธม สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ตามรายงานภาพข่าวเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 68 ค่ะ น่าสังเกตนะคะว่าส่วนใหญ่เนี่ยชาวกัมพูชาที่เข้ามายังปราสาทตาเมือนธมค่ะ จะใส่เสื้อสีขาว พิมพ์ตัวหนังสือ I love Cambodia นะคะ และมีลายพิมพ์ตัวอักษรไทยกัมพูชาค่ะ ได้ตระเวนเดินถ่ายรูปตามจุดต่างๆ ภายในตัวปราสาท โดยชาวกัมพูชาก็จะจัดทัวร์มาเที่ยวปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาควายกันเป็นจำนวนมากค่ะ โดยเฉพาะวันอาทิตย์ที่ 20 กรกฎาคมนี่แหละค่ะ ถือว่ามีนักท่องเที่ยวแน่นแบบแทบจะเดินชนกันเลย โดยพบว่ามีคนไทยเข้าไปเที่ยวในวันนั้นถึง 8,000 คน และมีคนกัมพูชาประมาณ 2,000 ถึง 3,000 คนนะคะ ก็เรียกได้ว่าชุลมุนละค่ะ แล้วก็มีเหตุการณ์กระทบกระทั่งตามมาด้วยค่ะ ซึ่งทางฝั่งไทยเรานะคะ ก็เดินทางกันไปด้วยใจแบบไม่มีใครเกณฑ์มาค่ะ เนื่องจากหลายคนเนี่ยก็ทราบมาว่านโรดมแพนโมนิก้า ป้าเขมรที่ชี้หน้าด่าทหารไทยนะคะ จะมาอีกครั้งในสัปดาห์นี้ ก็เลยปรากฏเป็นคลิปนะคะจากรอยตู้ NP ค่ะ เขาก็แสดงให้เห็นว่าป้าอยุธยาหรือกัลยาณีจูปรางนะคะ ออกมายืนตะโกนถามหาป้าโมนิก้าค่ะ ถามว่ามาหรือยัง รออยู่
โมนิก้ามาหรือยัง โมนิก้ามาหรือยังรออยู่โมนิก้า เอ้ย
สุดท้ายก็ตามที่ได้ทราบกันนะคะว่าป้าโมนิก้าก็ไม่ได้มานะคะ แต่ก็ถือว่าคลิปของป้าอยุธยาเราถูกใจชาวโซเชียลเป็นอย่างมากค่ะ แต่ว่าเรื่องยังไม่จบแค่นี้ค่ะ ตอนนี้ก็มีการเห็นการโต้กลับในแบบไทยๆกันบ้างนะคะ รูปแบบสามัคคีประเทศไทยที่พบได้บริเวณชายแดนปราสาทตาเมือนธมค่ะ มีอยู่หลายคลิปทีเดียวค่ะ ตอนนี้เป็นวิธีแบบชาวไทยเราเนี่ยแหละค่ะ ค่อนข้างจะ friendly แบบนิสัยคนไทยนะคะ ใครไปใครมาเราก็ต้อนรับค่ะ ตัวอย่างคลิปนี้ค่ะ ไปดูคลิปกันค่ะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นนาทีที่ทหารไทยนะคะ กับพี่เสื้อแดงเนี่ยเขาปั่นจัดเลยค่ะ ใส่เสื้อสีโดดเด่นแหมเตรียมพร้อมมาจากบ้านนะคะ ไปเข้าร่วมเฟรมค่ะ ขณะที่ชาวกัมพูชาเขาก็กำลังถ่ายรูปหมู่กันอยู่ แค่สีเสื้อเนี่ยกลัวจะเด่นไม่พอค่ะ พี่แกก็ไปยืนเอาตรงกลางภาพซะเลย แล้วเห็นพี่ทหารไทยอีก2ท่านนะ นึกว่าจะเข้าไปห้าม แต่เปล่าค่ะ พี่ทหารสองนายก็เอากับเขาด้วยนะ ยืนขนาบพี่เสื้อแดงและแอคท่าให้เสร็จสรรพ ถ่ายเสร็จคนกัมพูชาก็งงเหวอกันไปเลยค่ะ ว่าไอ้นี่ใครเนี่ย ก็ต้องขอชื่นชมพี่เสื้อแดงเลยค่ะ ว่าเยี่ยมมากๆ เพราะว่าถ่ายรูปกันเสร็จทำเอาคนทั้งคณะหันหลังกลับโดยพร้อมเพรียงกันเลย คลิปต่อมาค่ะ ทหารไทยแก้เกมด้วยการเข้าไปยืนร่วมเฟรมนะคะ ทีแรกทหารมาคนเดียวค่ะ สักพักมีเพื่อนมาสมทบนะคะ วิ่งเข้ามาแล้วก็อ้อมไปยังอีกด้านหนึ่งนะคะ ถือว่าเป็นการแก้เกมที่แสบไม่น้อยเลย นี่ชาวกัมพูชาก็หน้าเหวอไปอีกเหมือนกัน ส่วนทหารไทยนะคะ ถ่ายรูปอะไรเสร็จสรรพยิ้มกลุ้มกลิ่มนะคะ เดินกลับกันมาค่ะ ต่อมาอีกคลิปหนึ่งนะคะ ถือว่าได้ใจชาวโซเชียลมากๆเลย พลังคนไทยรวมตัวกันที่หน้าทางขึ้นนะคะ พอเห็นกลุ่มนักท่องเที่ยว ชาวกัมพูชาเดินขึ้นมาเนี่ย พูดกันพร้อมเพรียงเลยค่ะ บอกว่า Welcome to Thailand แหมแสบจริงๆค่ะ
สะอาดเลยบ้านเพียงปัญหาเต้ แปลว่าอะไรคะคุณแม่ สวยแล้ว ดีแล้วไม่มีปัญหาหรอกค่ะ เพราะว่าให้เล่นกันดีๆให้ทักทายกันดีๆให้มีปัญหา
ถ่ายวิดีโอภาคนะพี่ถ่ายวิดีโอได้ครับแต่ว่า ห้ามบรรยาย
ในคลิปนะคุณผู้ชมจะเห็นป้าคนไทยคนหนึ่งนะคะ ที่สวมเสื้อลายธงชาติไทยค่ะ สกรีนคำว่าไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาด คุณป้าพูดทักทายชาวกัมพูชาด้วยค่ะ เป็นภาษาเขมรนะ ผู้สื่อข่าวก็เลยเข้าไปถามว่าแปลว่าอะไรเหรอคะ ป้าบอกว่าแปลว่าสวยแล้วดีแล้วไม่มีปัญหาอะไรกันหรอกค่ะ เล่นกันแบบดีๆนะ ทักทายกันดีๆ อันนี้ไม่รู้ว่าขู่หรือเปล่านะคะ เสียงจากโซเชียลได้บอกว่าชอบคนไทยชุดนี้อย่างปั่นเลย มีคนเข้ามากดถูกใจแล้วก็แชร์ไปจำนวนมากเลยค่ะ พร้อมกับคอมเมนต์ว่าคนไทยเรื่องปั่นขอให้บอก ล่าสุดนะคะ ก็วันนี้ 21 กรกฎาคม 68 ค่ะ ทางด้านของพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์หรือบิ๊กเล็กค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม และผู้อำนวยการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะคะ หรือสบทก.ค่ะ ให้สัมภาษณ์ในส่วนของการจัดระเบียบคนที่จะขึ้นไปเที่ยวปราสาทตาเมือนธม โดยพลเอกณัฐพลนะคะ หรือบิ๊กเล็กเนี่ยได้กล่าวว่ามีการจัดระเบียบอยู่แล้ว ซึ่งตนเนี่ยเห็นใจแม่ทัพภาคที่2มาก ตนคุยกับรัฐบาลว่าทหารจะต้องเข้มแข็งเด็ดขาด แต่ในสถานการณ์ขณะนี้ถ้าเข้มแข็งเด็ดขาดก็อาจจะเกิดการกระทบกระทั่ง จนนำไปสู่การใช้อาวุธ ปัจจุบันแม่ทัพภาคที่2ก็ได้คุยกับผู้บังคับหน่วยฝั่งกัมพูชา ว่าทหารที่ขึ้นบนพื้นที่ปราสาทจะมีฝั่งละ7คนเท่านั้น จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบวันนั้นที่กรูกันขึ้นมาเป็น10เป็นร้อยนาย ภาพจะออกมาไม่ดีทั้งสองฝ่าย โดยจะทำให้ประชาชนขึ้นมาเป็นคณะเป็นระลอกไป ถ้ามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทหารที่รับผิดชอบ จะต้องเป็นคนนำประชาชนฝั่งตัวเอง ที่มีท่าทียั่วยุ หรือทำให้เกิดเหตุออกจากพื้นที่ นี่คือข้อตกลงซึ่งเราพัฒนาการมาโดยลำดับ เมื่อวานก็มีการเตรียมการกันว่า ถ้ากัมพูชาไม่ทำตามข้อตกลง เราจะทำอย่างไร แต่ว่าโชคดีที่ฝ่ายกัมพูชาควบคุมได้เรียบร้อย การปฏิบัติส่วนต่อไปจึงไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นอีกครั้ง แล้วก็จะเห็นได้ว่าเราจะทำอย่างไร แต่ว่าตอนนี้เนี่ยบิ๊กเล็กบอกว่าขอไม่ชี้แจงรายละเอียด ซึ่งเดี๋ยวจะมีการเตรียมการกันให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็คงจะได้เห็นเป็นลำดับขั้นตอนต่อไปค่ะ
ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ